สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดสาเหตุไมเคิล พูพาร์ตถูกแฟนคบ 20 ปีทิ้งอย่างไร้เยื่อใย กรณีนายไมเคิล พูพาร์ตอดีตดารานายแบบลูกครึ่งชื่อดังยุค 90 ยิงขมับตัวเองเสียชีวิตคาห้องนอนย่านถนนนาคนิวาส 5 สาเหตุมาจากปัญหาเรื่องสุขภาพเนื่องจากผู้ตายมีโรคประจำตัวกล้ามเนื้ออ่อนแรง และเป็นสภาวะซึมเศร้าได้เข้าทำการรักษามาระยะหนึ่ง โดยตำรวจพบยารักษาโรคอาการดังกล่าวอยู่ภายในห้องจำนวนมาก คาดว่าตัดสินใจใช้อาวุธปืนก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิต เบื้องต้นทางครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใด ล่าสุดนายสุปกรณ์กล่าวด้วยความโศกเศร้าว่า พี่ชายจบชีวิตตัวเองมาจากปัญหาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและกล้ามเนื้ออ่อนแรง รักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพล 4-5 เดือนแล้ว สาเหตุมาจากปัญหาทะเลาะกับแฟนที่คบหากันมากกว่า 20 ปี เนื่องจากแฟนนายไมเคิลทิ้งนายไมเคิลไป 3-4 เดือนแล้ว เพราะเห็นว่านายไมเคิลจะทำให้เป็นภาระในการทำธุรกิจ ตอนมีปัญหากับแฟนพี่ชายมีการปรึกษาคุณแม่และคุณแม่ก็ได้ให้กำลังใจ หลังเกิดเหตุแฟนของนายไมเคิลโทรมาสอบถาม แต่ตนได้ตอบว่าไปว่าเป็นสาเหตุทำให้พี่ชายเสียชีวิต ตนตัดสายทิ้งไม่ขอพูดคุยด้วย ก่อนเกิดเหตุไม่ทราบว่าเกิดเหตุช่วงไหน เพราะแยกกันช่วงเที่ยงคืนวันที่ 15 มกราคม แต่พอวันรุ่งขึ้นช่วงใกล้เที่ยงเห็นผิดปกติไม่ออกมากินข้าว ไปเคาะห้องเรียกไม่มีเสียงตอบรับเห็นผิดปกติ จึงใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปดู เห็นว่านายไมเคิลเสียชีวิตนอนนิ่ง มือขวาถือปืนก็รู้สึกช็อกเสียใจมาก เพราะตนรักพี่ชายมาก พี่ชายเป็นคนดี แม้จะเป็นคนเงียบๆไม่คิดว่าจะเกิดเหตุ อย่างไรทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของไมเคิล พูพาร์ตด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ